สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะเจ้า ไปเก็บใบกุศลนะเจ้า เอาไปทำแก๋งอ่อมปีกไก่ใส่ใบกุศลนะเจ้า นี่เป๋นใบกุศลนะเจ้า ตี้ปลูกไว้ข้างบ้านนะเจ้า พอดีวันนี้นึกอยากกิ๋นอ่อมไก่นะเจ้า บ่ฮู้จะเอาผักอะหยังใส่นะเจ้า ก็เลยมาเก็บใบกุศลนะเจ้า เก็บเอายอดอ่อนๆ มันนะเจ้า นี่เป๋นหมากปูสีนะเจ้า ดอกมันก็กิ๋นได้นะเจ้า ส่วนนี้เป๋นต้นดอกโป๊ยเซียนนะเจ้า ตี้ปลูกไว้รอบๆ ข้างฮั้วบ้านนะเจ้า ได้ละเจ้า นี่เป๋นยอดอ่อนของใบกุศลนะเจ้า แล้วอันนี้ก็คือล้างทำความสะอาดหั่นเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ส่วนผักตี้จะใส่ในวันนี้นะเจ้า ก็มีต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่งนะเจ้า อันนี้ปีกไก่นะเจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เครื่องปรุงก็จะมีนะเจ้า พริกแก๋งตี้คั่วแล้ว ข่าตะไคร้ปั่นนะเจ้า ตามด้วยผงนัวนิดหน่อย แล้วนะเจ้า ก็ใส่รสดีลงไปช้อนนึ่งนะเจ้า ผงนัวนะเจ้า เพื่อนๆ จะใส่หรือบ่ใส่ก็ได้นะเจ้า แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะเจ้า หลังจากนั้นนะเจ้า หื้อเพื่อนๆ ตั้งกระทะนะเจ้า เอาไก่ตี้เฮาผสมเรียบร้อยลงไปได้เลยนะเจ้า เมื่อติดไฟแล้วนะเจ้า หื้อเพื่อนๆ นะเจ้า ใจ๊ไฟปานก๋างนะเจ้า ผัดหื้อเครื่องมันเข้ากั๋นนะเจ้า ผัดไปเรื่อยๆ เลยนะเจ้า ผัดมาได้สักพักนึ่งนะเจ้า เติมน้ำลงไปหน้อยนึ่งนะเจ้า หื้อมันขลุกขลิกนะเจ้า แล้วก็คั่วไปแหมสักพักนึ่งนะเจ้า หลังจากนั้นนะเจ้าก็เติมน้ำลงไปนะเจ้า เพราะว่าวันนี้นะเจ้าอยากซดน้ำฮ้อนๆ นะเจ้า เลยใส่น้ำนักหน้อยนะเจ้า เมื่อเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็ปิดฝาไว้นะเจ้า เมื่อเดือดได้ตี้แล้วนะเจ้า ก็เปิดฝาดูแหมรอบนึ่งนะเจ้า เพื่อนๆ จะตักน้ำมันข้างหน้านะเจ้า จะตักออกหรือบ่ตักออกก็ได้นะเจ้า แต่พอดีนะเจ้า อย่างตี้ว่าอยากซดน้ำฮ้อนๆ นะเจ้า ก็เลยตักน้ำมันๆ ตี้ลอยอยู่ข้างหน้าออกนะเจ้า เมื่อไก่สุกได้ตี้แล้วนะเจ้า ก็ใส่ยอดใบกุศลลงไปได้เลยนะเจ้า แล้วเพื่อนๆ ก็คนแหมสักพักนึ่งนะเจ้า รอหื้อผักมันสุกนะเจ้า ลองชิมรสชาติดูแหมกำนึ่งนะเจ้า เมื่อชิมรสชาติได้ตี้แล้วนะเจ้า ก็ใส่ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่งลงไปได้เลยนะเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า รสชาติตี้ได้นะเจ้า ก็จะได้ความหวานจากใบกุศลนะเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นะเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า เพื่อนๆ ลองทำกั๋นดูนะเจ้า บ่ว่าจะทำกิ๋นทำขาย หรือว่าจะเอาไปทำบุญนะเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า แล้วไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า